ฟังอีกครั้งหนึ่ง ประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ฉบับที่ 16 เรื่อง ให้ผู้นำสภาแรงงานและผู้นำสหภาพแรงงานรายงานตัวและรับฟังคำชี้แจง เพื่อให้การปฏิบัติงานของ
รัฐบาลว่า แม้การกระทำดังกล่าวจะเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ และเกิดการชะงักงันในการลงทุน แต่ว่าก็ต้องทำเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งเลวร้ายต่างๆ ที่ผู้ใช้แรงงานก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาคอร์รัปชัน การแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ และการใช้เงินซื้อเสียง อันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจนเป็นนิสัย และส่งผลให้ประเทศชาติเกิดความเสื่อมเสีย นอกจากนี้รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติยังชี้แจงถึงการดำเนินงานขั้นต่อไปด้วยว่าจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้น และให้มีการเลือกตั้งเร็วที่สุด โดยจะจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวขึ้นในสัปดาห์นี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างๆ จะเป็นพลเรือน อีกทั้งยังเป็นที่ยอมรับของประชาชนด้วย จากนั้นก็เปิดโอกาสให้ผู้ใช้แรงงานซักถามข้อข้องใจต่างๆ โดยนายทนง โพธิ์อ่านประธานสหภาพแรงงานแห่งประเทศไทย ได้ขอรัฐบาลชุดใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาดูแลผู้ใช้แรงงานอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ กฎหมายประกันสังคม และการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ซึ่งพลเอกสุจินดาก็ชี้แจง
ของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ พลเอกสุจินดาคราประยูรในฐานะรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ได้ชี้แจงเหตุผลของการเข้ายึดอำนาจการปกครองครั้งนี้ พร้อมกับยืนยันว่าจะตั้งรัฐบาลชั่วคราวเพื่อเข้ามาบริหารประเทศภายในสัปดาห์นี้ โดยผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีจะมาจากพลเรือนที่มีชื่อเสียงเป็นผู้ที่ทุกคนรู้จักเป็นที่นิยมของประชาชน จากนั้นจะให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
ประชุมมาชี้แจงวันนี้นั้น ก็อยากจะให้เข้าใจความมุ่งหมายที่คณะทหารเนี่ย ได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลชุดที่แล้วนั่นนะ ซึ่งเหตุผลต่างๆนั้นผมได้ เรียนชี้แจงซึ่งหนังสือพิมพ์และทีวี ก็ได้ออกไป มีรายละเอียดกันไปหมดแล้วคงจะไม่ชี้แจงซ้ำในที่นี้นะครับเราตระหนักอยู่เสมอนะว่าการที่ทำอย่างนั้นนะมันจะต้องเกิดการชะงักงันในการทำงานการแล้วเนี่ย แล้วผลของการกระทำนั้นเนี่ยมันจะแก้ไขในสิ่งที่มันเลวร้ายต่างๆซึ่งเราทนไม่ได้ ถึงจุดนั้นแล้วเราควรจะทำเราถึงได้ทำนะอันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ปัญหาคือว่าเมื่อเราดำเนินการมาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ตั้งความมุ่งหมายไว้แล้วว่าจะดำเนินการแก้ไขระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้นนะให้เป็นระบอบที่สมบูรณ์และดีกว่าที่เป็นอยู่มาแล้วเนื่องจากมันมีสิ่งต่างๆซึ่งพวกท่านทั้งหลายในฐานะผู้ใช้แรงงานก็คงจะทราบดีอยู่แล้วในเรื่องการคอร์รัปชันในเรื่องการแสวงหาประโยชน์ต่างๆในเรื่องการใช้เงินในการซื้อเสียงอะไรต่างๆซึ่งเป็นเรื่องซึ่งหากเกิดขึ้น ต่อไปนานๆเข้าจนกระทั่งเป็นนิสัยติดกันต่อไปแล้วมันก็จะเกิดทำให้ประเทศชาตินั้นเกิดความ เสื่อมเสียทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะถึงแม้ว่าผู้ใช้แรงงานจะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศชาติ รุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างไรก็ตามแต่ถ้าว่าผู้บริหารนั้นนะมีพฤติกรรมซึ่งเป็นไปอย่างที่ผมเรียนให้ทราบไว้แล้วบรรดาผู้ใช้แรงงานทั้งหลายก็ต้องมีส่วนกระทบกระเทือนอยู่ด้วยนะฮะกระทบกระเทือนในทางที่ไม่ดี แต่ว่าการจะดำเนินงานต่อไปเนี่ยที่เราจะดำเนินงานต่อไปนั้นเราก็ต้องการความสงบราบเรียบ นะของ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเพื่อให้คณะรักษาความสงบเรียบร้อยของเรานั้นนะได้ดำเนินงานไปได้ตามวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายถ้ามันมีการอะไรต่างๆที่ไม่ราบรื่นมันก็ยิ่งจะทำให้การดำเนินงานของเราเนี่ยมันยิ่งช้าช้าลงไปนะฮะเพราะเราก็ตั้งใจความมุ่งหมายเรานั้นตั้งใจที่จะตั้งให้มีรัฐบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะฮะคือให้มีการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดในเรื่องรัฐบาลนั้นรัฐบาลชั่วคราวนั้นนะ เราได้ตั้งใจและกำหนดแล้วคิดว่าภายในสัปดาห์นี้นะเราคงจะตั้งได้ นะแล้วก็ขอยืนยันเรียนชี้แจงที่นี้เลยว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นพลเรือนนะนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็นพลเรือนนะแล้วก็รัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลเรือนซึ่งเราจะพยายามไปเชิญชวนบรรดาท่านผู้ทรงคุณวุฒิให้ที่มีความซื่อสัตย์มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของประชาชน นะมา ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี บรรดาผู้ใช้แรงงานหรือว่าผู้นำสหภาพแรงงานท่านใดเนี่ยที่เหมาะสมที่จะเข้ามาร่วมเพราะเรามีประธานคณะต่างๆที่ตั้งขึ้นมาทำงานเพราะผมไม่ได้ทำงานเองนะฮะอย่างเราจะมีประธานทางด้านมีคณะกรรมการทางด้านเศรษฐกิจสังคมในด้านพลังงานวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆซึ่งเราเชิญบรรดาท่านที่มีชื่อเสียง ที่เป็นที่นิยมนับถือของประชาชนทั้งประเทศเข้ามาเป็นคณะกรรมการอย่างที่เราได้ประกาศไปแล้วนะฮะแต่ผมยอมรับว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่าผมรู้จักพวกท่านน้อยเหลือเกินนะฮะเพราะว่าสายงานของเราเนี่ยมันไม่ตรงกันเพราะว่าถ้าเกิดผมรู้จักพวกท่านมากเขาคงหาว่าผมไปเล่นการเมืองนะครับเพราะผมก็ได้บอกแล้วผมไม่เล่นการเมืองเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้จักพวกท่านเลยแต่เกือบจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถ้าพวกท่านประชุมกันตกลงกันท่านจะประชุมกันวันนี้ก็ได้นะว่าจะเอาใครหลังจากผมไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วท่านจะเอาใครเป็นผู้แทนของท่านห้าท่านแล้วเสนอชื่อมาให้เรานะฮะ เรื่องที่สองนะครับเรื่องการเลือกตั้งนั้นนะอันนี้เป็นนโยบายของเราที่เราได้ทำการยึดอำนาจ เพื่อต้องการจะทำอย่างไรถึงจะไม่มีการใช้เงินในการเลือกตั้ง ถึงจะขจัดผู้มีอิทธิพล นะที่เข้ามาสู่วงการเมืองอย่างผมเรียนให้ทราบแล้วว่าถ้าเรายังใช้ระบบเดิมอยู่ต่อไปนั้นนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นนะท่านคงจะมองเห็นว่า ทุกวันนี้บรรดาพวกผู้มีอิทธิพลอาจจะประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตอย่างเป็นนายบ่อนอะไรต่างๆเนี่ย มีเงินมากมายนะฮะ มีอิทธิพลมากแต่เขายังต้องเคารพนะเราเคารพนักการเมืองนะเคารพเจ้าเคารพราชการประจำคือเคารพเจ้าที่รักษากฎหมายแต่เมื่อเขาลงสู่สนามการเมืองแล้วอาชีพเดิมเขาไม่เลิกเนี่ยนะตำรวจขนาดนายพลยังต้องเคารพเขานะครับนะอันนี้มันเป็นเรื่องซึ่งเราเป็นห่วงมากต่อไปว่าจะมีผู้อิทธิพลนองเนี่ยเข้าสู่สภามากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นเราต้องพยายามขจัดข้อเสียต่างๆที่มันปรากฏอยู่เนี่ยซึ่งไม่เฉพาะสองเรื่องนี้เท่านั้นในเรื่องอื่นด้วยนะฮะว่าเราซึ่งคณะกรรมการในการร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้งนั้นจะเป็นผู้หาวิธีการต่างๆที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ดร.อุกฤษมงคลนวินก็ได้เสนอเอกสารฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งซึ่งผมยังไม่ได้อ่านในรายละเอียดนะที่มีการกำหนดต่างๆที่จะทำคิดว่าการเลือกตั้งนั้นจะทำให้ดีขึ้นถ้าไม่มีการใช้เงินนะครับ ส่วนในการประชุมใหญ่ของสหภาพแรงงานนั้นนะโดยที่จริงแล้วไอ้ที่เราออกประกาศออกไปนั้นมันจะไม่ต้องออกว่าห้ามชุมนุมทางการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะมีการชุมนุมใดๆที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนั้นท่านยื่นขอมาได้
ได้ จึงนับว่าเป็นภัยอันตรายอย่างยิ่งต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประการที่ 4 การทำลายสถาบันทางทหาร สถาบันทางทหารเป็นสถาบันข้าราชการประจำเพียงสถาบันเดียว ที่ไม่ยอมตกอยู่ใต้อิทธิพลทางการเมืองของนักการเมือง พรรคการเมือง ถึงแม้ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะได้ใช้ความพยายามนานับประการ เพื่อบีบบังคับทำลายเอกภาพ ความรัก ความสามัคคีภายในกองทัพอย่างต่อเนื่องตลอดมาก็ตาม แต่ก็ไม่อาจสามารถกระทำได้ จากภาพโดยส่วนรวมทั่วไป จะเห็นว่า รัฐบาลได้เผชิญหน้ากับฝ่ายทหารมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นกรณีลิตเติ้ลดัก รถวิทยุสื่อสารเคลื่อนที่ การไม่ปลดร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจากการเป็นรัฐมนตรีตามสัญญาสุภาพบุรุษ การปล่อยข่าวการปลดผู้นำทางทหารเป็นต้น จากการกระทำด้วยเล่ห์เพทุบายทำลายฝ่ายทหารดังกล่าว ฝ่ายทหารจึงไม่สามารถจะอดกลั้นอีกต่อไปได้ และเป็นเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งที่ก่อให้เกิดการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศขึ้นในครั้งนี้ ประการที่ 5 การบิดเบือนคดีล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อปี 2525 ประมาณ 9 ปีเศษที่ผ่านมา พลตรีมนูญรูปขจรและพรรคพวก ได้บังอาจคบคิดวางแผนทำลายล้างราชวงศ์จักรี เพื่อล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไปสู่แบบที่ตนเองและคณะได้กำหนดไว้ การวางแผนการชั่วร้ายดังกล่าว ไม่สามารถกระทำได้สำเร็จ พลตรีมนูญและพรรคพวกจำนวนถึง 43 คนถูกจับกุมในที่สุด และได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มคณะบุคคลที่มีอิทธิพลทางการเมือง ให้ได้รับการประกันตัว จนสามารถก่อการปฏิวัติได้อีกถึง 3 ครั้ง นอกจากนั้น ยังได้รับการอุ้มชูจากพลเอกชาติชายชุนหวันนายกรัฐมนตรี ให้ได้รับการเติบโตในอาชีพรับราชการ จนเป็นนายทหารชั้นนายพลโดยรวดเร็ว ทั้งที่กระทำผิดโทษฐานก่อการกบฏและต้องคดีลอบสังหารบุคคลสำคัญ โดยเฉพาะ คดีล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ พลเอกชาติชายชุนหวันก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนความเป็นจริง และโยนความผิดให้ผู้อื่น ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้แก่พี่น้องประชาชนผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง การกระทำอันแสดงออกถึงความไม่จงรักภักดีเช่นนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เหล่าทหารไม่สามารถจะอดทน อดกลั้นได้อีกต่อไป จึงได้ร่วมปรึกษาหารือกันทั้งสามเหล่าทัพ รวมทั้งฝ่ายพลเรือน และตำรวจ เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ จากเหตุผลและความจำเป็นทั้ง5ประการดังกล่าว คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ไม่สามารถที่จะปล่อยให้สภาวะระส่ำระสายของชาติบ้านเมืองเกิดขึ้นรุนแรงต่อไปอีกได้ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จึงจำเป็นต้องใช้วิธีเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ และคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ จะดำเนินการจัดระบบการบริหารราชการแผ่นดิน ให้กลับสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด จึงขอแถลงการให้ประชาชนได้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 ลงชื่อ พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ หัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง แถลงการคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติฉบับที่1เรื่องคำชี้แจงเหตุผลการเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตามที่คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ได้เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 2534 เวลา 11:30 น.เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริง เหตุผล และความจำเป็นของการเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ จึงขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการแรก พฤติการการฉ้อราษฎร์บังหลวง คณะผู้บริหารประเทศได้ฉวยโอกาสอาศัยอำนาจตามตำแหน่งหน้าที่ทางการเมือง แสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพรรคพวกอย่างรุนแรงที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของรัฐมนตรีเกือบทุกคนที่จะต้องแสวงหาเงินเพื่อสร้างฐานะ ความร่ำรวยเป็นฐานอำนาจทางการเมืองของตนเองและพรรคพวกต่อไป ดังจะเห็นได้จากโครงการขนาดใหญ่ ขนาดกลาง จะมีนักการเมืองในระดับรัฐบาลเข้ามามีส่วนผลักดันให้เกิดขึ้นโดยอ้างถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ แต่แท้ที่จริงแล้ว เป็นการอำพรางการแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบต่างๆเท่านั้น ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่า มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงกันอย่างกว้างขวางในกลุ่มนักการเมืองระดับรัฐมนตรี รวมทั้งข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจระดับสูงบางท่านก็ตาม แต่นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาล กลับไม่เอาใจใส่ที่จะแก้ไขอย่างจริงจัง นอกจากนั้น ประพฤติมิชอบเสียเอง โดยอ้างเหตุผลต่างๆนานาเป็นการบังหน้า และกลับแสดงความบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาด้วยการยืนยันว่า หากพบเห็นผู้ใดประพฤติมิชอบ ให้นำใบเสร็จมายืนยันด้วย เมื่อการฉ้อราษฎร์บังหลวงได้เติบโตอย่างรวดเร็วและรุนแรง จนไม่สามารถจะหยุดยั้งได้ หากขืนปล่อยทิ้งไว้ อาจสร้างความหายนะอย่างถึงที่สุดให้กับชาติบ้านเมืองได้ จึงเป็นเหตุผลความจำเป็นประการแรก ที่จะต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ประการที่สอง ข้าราชการการเมืองใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงข้าราชการประจำผู้ซื่อสัตย์สุจริต จากการที่ข้าราชการการเมือง ได้เข้าไปมีบทบาทและอำนาจสูงสุดในแต่ละส่วนราชการ จึงได้ถือโอกาสนี้สร้างบารมีทางการเมือง หาสมัครพรรคพวกเพื่อเป็นฐานคะแนนเสียง เพื่อแสวงหาประโยชน์ให้ตนเองและพรรคพวก จึงทำให้ข้าราชการประจำผู้ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองรับราชการไม่เจริญก้าวหน้าถูกข่มเหงรังแก หากมิยินยอมเป็นพรรคพวก หลายท่านต้องลาออกจากราชการ สิ่งเหล่านี้เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจของข้าราชการประจำที่ไม่มีหนทางต่อสู้ จึงนับว่าเป็นการทำลายขวัญ กำลังใจ และขนบธรรมเนียมประเพณีของข้าราชการอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในอดีต ปัญหาข้อนี้จึงเป็นเหตุผลประการที่สอง ของการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ประการที่สาม รัฐบาลเป็นเผด็จการทางรัฐสภา นายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ได้ร่วมมือกับพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลรวมทั้งคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีบ้านพิษณุโลก ได้ใช้อุบายอันแยบยลทางการเมือง สร้างภาพลวงตาประชาชนว่า เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วพลิกแพลงหาประโยชน์ ทำให้เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไปว่าแท้จริงแล้ว เนื้อหาของการปฏิบัติทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้ ได้ใช้ผลประโยชน์เป็นส่วนนำนักการเมืองระดับรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร รวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ นำประเทศไปสู่การปกครองในรูปแบบเผด็จการทางรัฐสภา โดยมีประชาธิปไตยบังหน้า เป็นการรวมอำนาจการปกครองไว้ได้โดยสิ้นเชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ การวางตัวบุคคลในตำแหน่งสำคัญทั้งทางการเมือง และข้าราชการประจำ จึงตกอยู่กับพรรคพวกของนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น และเป็นช่องทางที่ก่อให้เกิดการกอบโกยผลประโยชน์อย่างมหาศาลที่ไม่มีบุคคลใดจะสามารถต่อต้านหรือทัดทานได้ นับว่าเป็นภัยอันตรายอย่างยิ่งต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประการที่สี่ การทำลายสถาบันทางทหาร สถาบันทางทหารเป็นสถาบันข้าราชการประจำเพียงสถาบันเดียวที่ไม่ยอมตกอยู่ใต้อิทธิพลทางการเมืองของนักการเมือง พรรคการเมือง ถึงแม้ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะได้ใช้ความพยายามนานับประการ เพื่อบีบบังคับทำลายเอกภาพ ความรัก ความสามัคคีภายในกองทัพอย่างต่อเนื่องตลอดมาก็ตาม แต่ก็ไม่อาจสามารถกระทำได้ จากภาพโดยส่วนรวมทั่วไป จะเห็นว่า รัฐบาลได้เผชิญหน้ากับฝ่ายทหารมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นกรณีลิตเติ้ลดัก รถวิทยุสื่อสารเคลื่อนที่ การไม่ปลดร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจากการเป็นรัฐมนตรีตามสัญญาสุภาพบุรุษ การปล่อยข่าวการปลดผู้นำทางทหารเป็นต้น จากการกระทำด้วยเล่ห์เพทุบายทำลายฝ่ายทหารดังกล่าว ฝ่ายทหารจึงไม่สามารถจะอดกลั้นอีกต่อไปได้ และเป็นเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งที่ก่อให้เกิดการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศขึ้นในครั้งนี้ ประการที่ 5 การบิดเบือนคดีล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อปี 2525 ประมาณ 9 ปีเศษที่ผ่านมา พลตรีมนูญรูปขจรและพรรคพวก ได้บังอาจคบคิดวางแผนทำลายล้างราชวงศ์จักรี เพื่อล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไปสู่แบบที่ตนเองและคณะได้กำหนดไว้ การวางแผนการชั่วร้ายดังกล่าว ไม่สามารถกระทำได้สำเร็จ พลตรีมนูญและพรรคพวกจำนวนถึง 43 คน ถูกจับกุมในที่สุด และได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มคณะบุคคลที่มีอิทธิพลทางการเมือง ให้ได้รับการประกันตัว จนสามารถก่อการปฏิวัติได้อีกถึง 3 ครั้ง นอกจากนั้น ยังได้รับการอุ้มชูจากพลเอกชาติชายชุนหวันนายกรัฐมนตรี ให้ได้รับการเติบโตในอาชีพรับราชการทหารจนเป็นนายทหารชั้นนายพลโดยรวดเร็ว ทั้งที่กระทำผิดโทษฐานก่อการกบฏและต้องคดีลอบสังหารบุคคลสำคัญ โดยเฉพาะ คดีล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ พลเอกชาติชายชุนหวันก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนความเป็นจริง และโยนความผิดให้ผู้อื่น ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้แก่พี่น้องประชาชนผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง การกระทำอันแสดงออกถึงความไม่จงรักภักดีเช่นนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เหล่าทหารไม่สามารถ